เอานี่เป็นคอกวัว
เป็นน้ำงูแม่พันธุ์
วัวแม่พันธุ์ แม่นบ่ครับนี่
ครับครับ
เป็นตัวเมียทั้งหมดอยู่นี่เนาะ เป็นวัวแม่พันธุ์อันนี้เป็น อ่าวัวไทยป่ะ
ครับไทยไง
ไทยไง อันนี้เป็นไทยไงเลยครับเนี่ย
อันนั้นอันนั้นก็แม่ของวากิวแหละครับซาโรเล่แต่มันจอย
โอ้ ตัวนั้นซาโลเล่เนาะ
แยก ครับ
อันนี้เป็นเป็นไทยไงนี่ ไทยไงนี่จักปีแล้วครับนี่
อ่าผม อืมกอายุประมาณจะเข้าปีปีสามแล้วมั้ง
ให้ให้ให้ลูกจักเทื่อแล้วจักโตแล้ว
อืม ผมกะเพิ่งเอามา
โอ้เพิ่งเอามา
ครับ
สูงประมาณร้อย ห้าสิบเนาะ หกสิบได้บ่
ประมาณนี้นะครับ
สูงประมาณร้อยหกสิบนะครับอันนี้เป็นงัวไทย ไทยใหญ่นะครับ นะครับ แข้งขาก็ดีนะครับ ลำตัวก็ดีส่วนสูง ก็ดีกับรูปร่างดีนะครับ เป็นแม่พันธุ์ไทยใหญ่ ปล่อยเท่าไหร่พอผู้ใหญ่
ตอนนี้ครับสี่สิบต่อกันได้ครับ
โอ้อันนี้สี่สิบนะครับอันนี้สี่หมื่น ต่อกันได้ครับนี่
ท่องท่องอะไร
เดี๋ยวนี้ท้องแล้ว
อ่าครับท่องอะไร
โอ้ผสมแล้วผสมโค้งโต
ครับเอาปุ๊บ
ผสมหลอด
อืมผสมหลอดอยู่แต่ว่าผมไม่ได้เอาหลอดเข้ามา
เออ
ตัวนี้
ผสมหลอดเนาะ
ครับครับ
ผสมหลอดพอพันหัวจักบ่
ท่ออย่างเนาะ
บ่ได้เอาใบมานำเนาะ
ครับครับ
ครับบ่เป็นหยังแต่ว่าท้องแล้วเนาะ
ครับก็ยัง
จักเดือนแล้วนี่
ก็ได้สามสี่เดือนแล้วล่ะครับ
สามสี่เดือนถือว่าท้องแล้วครับเนี่ยเอา ถือว่าท้องแล้วนะครับ เป็นผสมหลอดแต่ว่า บ่ได้เอามานำครับก็เลยบ่รู้แต่ว่าท้องแล้วสี่เดือนนะครับ สามถึงสี่เดือนเป็นท้องแล้ว นะครับเปิดไว้ที่สี่หมื่น ต่อรองกันได้นะครับ ไทยใหญ่สูงได้นี่ประมาณร้อยหกสิบนะครับ ตัวซาโลเล่ตัวนั้นเด้
ตอนนั้น
ท้องว่าง
ท้องว่างเพิ่งแยกลูกออก
เพิ่งแยกลูกว่ากิวตัวนั้นแหละ เป็นว่ากิวตัวนั้นนะครับที่ให้ลูกหลายตัวเลยเนาะเนาะ
ครับ ครับประมาณสองสามตัว
ประมาณสองสามตัว ประมาณสองสามตัว เปิดไว้เท่าไหร่พอมันไง
อันนี้สามสิบต่อรองก็ได้
สามสิบตัวร่องก็ได้นะครับนี่
มันที่ขึ้นแล้วล่ะแต่แต่ว่าไม่ได้ผสม
เป็นซาลูเล่นะครับ เออเป็นสัตว์แล้วแต่ว่ายังบ่ผสม
ก็ให้มันอ้วนๆก่อนเพิ่งแยกลูกก่อน
เออเพิ่งแยกลูกออกไป ลูกเพิ่นเป็นว่ากิ่วได้ครับตัวดำๆที่ผมทายเมื่อกี้นี่ เอา สามหมื่นนะครับต่อรองอะไรนะครับนั่นเป็นซาโลเล่ แม่พันธุ์ สูงประมาณร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้เป็นไทยใหญ่ ท้องแล้วสามถึงสี่เดือนผสมหลอดนะครับ สี่หมื่นบาทกับต่อรองกันได้คือกันเอาเบิ้งนี่วัวงามๆบาทนี่ ด้านนี้ เชื่องเนาะนี่เนาะ
มาบ้านบกไปไงกัน
โอ้
เป็นไปไง
บามันบวกไทยไง ส่วนสูงเท่าไหร่ครับคือใหญ่เลยเนาะ
อืมก็ร้อยห้าสิบบวกอะไร
ร้อยหกสิบ ได้ดอก บ่ผมสูงร้อยเจ็ดสิบ ได้บ่ ได้บ่
ประมาณนี้นะ ถ้ารถมันหลายประมาณนี้
ร้อยร้อยห้าสิบบวกครับกับบ่เกินร้อยหกสิบอ๋ออยู่ประมาณนี้ร้อยห้าสิบบวก นะครับเป็นแม่ใหญ่เลยครับนี่บามันบวกไทยใหญ่นะครับออกสีแดงงามเลยครับนี่สีแดง นะครับจักปีงัวตัวนี้
ประมาณสามสี่ปีอะ
ประมาณสามสี่ปีให้ลูกแล้วก็ประมาณบ่ต่ำกว่าสองตัวเนาะ
เพิ่งได้ลูกสามสามสามตัว สาม
สามแล้วบ่ เดี๋ยวนี้ท้องว่างบ่ครับเดี๋ยวนี้
ท้องว่าง
ท้องว่าง แยกลูกโดนเราไป
ลูกมันเพิ่งตาย
ฮะ
ลูกเพิ่งตาย มันเป็นลั่นปี
โอ้
น้อย
อืม
มันบ่ได้เดือนกว่า
ล่ำปีสกิน โอ้ สูงประมาณร้อยห้าสิบบวกนะครับ ร้อยห้าสิบบวกเป็น ปลามันบวกไข่ใหญ่นะครับ เต้านมก็ดีเนาะใหญ่เนาะมีอยู่สี่เต้าแข้งขาก็ดี แข้งขาก็ปกติสมบูรณ์ นะครับ เขาก็โค้งงามนะครับนี่ ใหญ่ได้ครับงวดตัวนี้ว่ามันน้อยถ้าอยู่อยู่กลางทงนี่สีงามนี่สีใหญ่ นะครับเบิ่งเล็บก็ดีเนาะครับเนาะ เล็บก็ดีแข้งขาดีหมดนะครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ห้าหกสิบครับ
หกหมื่น ประมาณหกหมื่นเอาพ่อซื้อครับนี่พ่อพ่อซื้อ
ลงกันได้
พอถือว่าเป็น เป็นแม่ที่สมบูรณ์แม่ใหญ่มากนะครับระหว่างไทยใหญ่ กับบามัน นะครับบามันแดง นะครับหกหมื่นยังต่อรองกันได้อีก
อ่า
ต่อรองกันได้ เอาถ้าพี่น้องสนใจนะครับโทรมาที่เบอร์
ครับศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดหนึ่งเก้า
เจ็ดหนึ่งเก้า
แปดเก้าสี่สอง
แปดเก้าสี่สอง ผู้ใหญ่วิศักดิ์อารมณ์สวะนะครับบ้านโน่นสูง
ครับทุนสูง
ตำบลคุ้มเก่า
ทุนเก่า
อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ โทรมาเบอร์นี้ได้เลยครับ ใจดีได้นี่ครับต่อรองได้อีกเนาะครับเนาะ ถือว่า น่าซื้อน่าซื้อ เอานี่โอ้ใหญ่ตัวนี้ก็ได้ติดแสงแดดงามเลยนี่ครับเป็น
ฮินดูบราห์มัน
ฮินดู บามันฮินดูบามันนะครับ ใหญ่แม่นี่เนาะ ปาดบ่มีเงาไม้บังนี่สิงามอยู่นี่แม่ใหญ่นะครับ
ไปครับ
สูงประมาณร้อยเจ็ดสิบได้บ่นี่
ก็แหละเกือบก็แหละ
แม่นี่ใหญ่เลยครับนี่ผมสูงร้อยเจ็ดสิบเกือบท่วมหัวผมนะครับนี่ ถือว่าสูงเป็นแม่ใหญ่ร้อยเจ็ดสิบได้ครับนี่ร้อยเจ็ดสิบบวก ร้อยเจ็ดสิบบวกนะครับเต้านมก็ดีเนาะครับ สีดีนะครับเนื้อหนังดีหมดแข้งขาก็ดีนะครับนี่ นะครับเอาพี่น้องเบิ้งเบิ้งแข้งขานี่ครับใหญ่ เล็บก็งามหัวตัวนี้งามงามนี่ นะครับเล็บก็งามขาตรงเลยท่านหนานะครับ ขาหลังก็ดีนะครับบ่ทกบ่ถอนรับประกันเลยนี่
กันเลยครับ
รับประกันขาทกขาถอน เล็บนะครับเบิ้งเล็บสวยนะครับนี่เล็บเล็บก็สวย กกหางใหญ่หางยาว โอ้หางใหญ่เนาะ ฝ้อยหางนี่ไหมใหญ่โอ้เข่าตำล่าเลยครับหนาเลี้ยง นะครับเชื่องพร้อม เชื่องกับเชื่องเดี๋ยวผมถ่ายทางนี้ให้พี่น้องเบิ่งกันนะนี่ไหม นี่นี่นี่ โอ้พ่ออยากเบิ่งวันถ่ายครับทางหางนี่ครับ เงาหางใหญ่นะครับ หางสวยงวดตัวนี้เนาะสวยได้นี่ไหมอ้าเนี่ย
ลาดดินเลย
ลากดินไปแล้วนะครับโอ้ยสวยสวย โอ้ยนานาซื้อนา นาไปเลี้ยงนาไปเลี้ยง
กาท่องนั่นแหละหกเดือนกว่าแล้วครับหกเดือน
เออ เดี๋ยวนี้ท้องบ่ว่าง
ครับ
ท้องแล้วหกเดือน ผสมพอพันธุ์หยังรู้บ่พอผู้ใหญ่นี่
พอพัน
โอ้มีใบมีใบตัวนี้ ตัวนี้มีใบครับนี่ นะครับผสมพอพันธุ์ผสมหลอดผสมหลอด ผสมหลอดนะครับผสมหลอดจักเดือนแล้วครับ
อ่าหกเดือนแล้วครับ
หกเดือนแล้ว
กำหนดคลอดก็
พอพันธุ์หยังเบิ่งกันนะ
เดือนกุมภา
พอพันธุ์ โอ้ขาดตัว
ขาดหนูกัด
หนูกัดหนูกัดเอานี่เบิ่งพอพันธุ์นี่ครับเอา นะครับโอ้ยใหญ่พอพันธุ์หันทางเพียงนะ เอานี่ บามัน บามัน อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้า บามัน เอา พ่อนี่เป็นบามันนะครับเป็นบามันนี่ครับเป็นบามันผสมเมื่อวันที่ สิบแปดเมษายนหกสี่ หกเดือนกว่าแล้วครับเนี่ย กำหนดคลอดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะ
ครับ
นี่ครับคลอด กุมภา หกห้านะครับ อ๋อนี่ครับ นี่คือตัวนี้นะครับนี่ที่ว่าเมื่อกี้นี่ พ่อพันธุ์ตัวนี้ครับลูกนี้ท้องประมาณหกเดือนนะครับนี่ นะครับเป็นบามัน นะครับเป็นเป็นพ่อพันธุ์บามัน ท้องแล้วหกเดือนโอ้มักจะความสูงความสง่านี่ไหม งามได้แม่นี่เนาะ
ครับ
เบิ่งได้ไทยต่ำๆไปเบิ่ง
เสื่องก็สูงครับ
สูงร้อยเจ็ดสิบการยืน การหยังนี่งามครับเชื่อง มักแต่หางเลยแล้วหางลากดินเลยงาม เปิดเท่าไหร่คุณพ่อตัวนี้
อันนี้เก้าสิบครับ
อันนี้เก้าสิบเลยครับนี่เบื้องขานี่สวยเลยตรงเหยียดตรง นะครับอันนี้ท้องแล้วหกเดือนเปิดไว้ที่ เก้าหมื่นนะครับเก้าหมื่นเก้าสิบ ยังต่อรองอะไรเนาะพอพ่อใหญ่เนาะ นะครับต่อรองอะไรครับ อ้อมเบิ้งให้พี่น้องเบิ้งกันนะ อยู่ในคอกอยากมืดจังหน่อยครับ เอาสวยสวย นี่ เปิดไปที่ เก้าสิบนะครับ เก้าหมื่นเบอร์ไหนพอพ่อใหญ่
ครับศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดหนึ่งเก้า
เจ็ดหนึ่งเก้า
แปดเก้าสี่สอง
แปดเก้าสี่สอง เอาขันพี่น้องสนใจโทรมาเลยครับเบอร์นี้แหละ นะครับมาคุยกับคุณพ่อผู้ใหญ่เบิ้งยังต่อรองกันได้ครับ นะครับว่าว่ายากคุณพ่อผู้ใหญ่ครับเว้าถือกันไปเลยให้ไปเลย นะครับนี่ครับ โอ้สวย เชื่องเนาะ
ครับเชื่องเชื่อง
เชื่องเชื่อง นาเลี้ยงครับนาเลี้ยงเชื่องนี่นี่ขามักแต่ขานี่
ให้ลูกดีให้ลูกงาม
โอ้ขาให้ลูกดีให้ลูกงามอีกครับตั้งหาก
ครับ ที่แยกลูกออกไปก็ ผมปล่อยไป
อ่า
หาซิปลูกนี่
อืม
ได้สี่เดือน
ครับ
บ่ต่อ
ใส่แสงแดดจักหน่อยเลยครับ โอ้ยงามครับเบิ้งเบิ้งหางอะไรครับสูงร้อยเจ็ดสิบแล้วครับความสูง เป็นแม่ใหญ่แม่สูงหางเง่าลากดินแข้งขาดีหมด เอาเอา เอาคุณพ่อพ่อใหญ่ขอบคุณหลายๆครับ
อ่าครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับครับขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวนี้เป็นย่ามฝนกะหาแต่หญ้าไม่กินเนาะ
ครับ
เกี่ยวหญ้า